วันนี้จะพาทุกคนมานอนหอเอนอิตาลี in เขาใหญ่ ได้ชั้น 8 ห้อง E วิวพาโนรามามีภูเขาล้อมรอบ โอ้โห ห้องสวยมาก ราคาคืนละ 4,500 บาท รวมอาหารเช้าแล้วแบบจุกๆ ส่วนตัวห้องเขาจะเป็นแบบครึ่งวงกลม ไม่ว่าจะอยู่บนเตียงโซฟาหรือโต๊ะทานข้าว ก็สามารถ take view กันได้ถึง 360 องศาเลยแก มันดีต่อใจมาก และภายในห้องเขาตกแต่งดีสไตล์อิตาลีสีตัดกันแบบละมุนสุดๆ โดยเฉพาะมุมโซฟานี่สวยบาดใจมาก แถมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันระดับ 5 ดาวเลย ยิ่งตรงมุมโต๊ะทานข้าวนะเธอ มองออกไปเห็นวิวเมืองเต็มๆ โอ้ยแบบเนี้ยกินข้าวอร่อยฟินไปเลยค่ะ ดูดิทุกคนวิวสวยมาก และภายในห้องยังมีโซนครัวเล็กๆให้ด้วย แถมถ้วยชามแก้วกาแฟพร้อมมินิบาร์ครบเลยจ้า สรุปเลยที่พักดีวิวแจ่ม feel อิตาลีโอบล้อมไปด้วยภูเขาที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัว Toscana Valle เขาใหญ่